เทศบาลตำบลป่าตาลจัดทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ความร่วมมือโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เมื่อวันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมอาคารทะเบียนราษฎร์สำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลตำบลป่าตาล
เรื่องจิตอาสาแล้วก็บูรณาการตำบลร่วมกันบรรเทาอันตราย หรือการออกตรวจร่วม
เป็นประธานกล่าวเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง
ดูแลทุกสุขของประชาชน
MOU โครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ระหว่าง 1 เทศบาลตำบลป่าตาล โดยนายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล ผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลตำบลป่าตาลกับ 2. สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี 3. อำเภอเมืองลพบุรี 4. กรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์ และ 5. ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาล เพื่อการบูรณาการดำเนินงานร่วมกันตามโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ก็เป็นเรื่องของ
หรืออปพลหลักสูตรจัดตั้งรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ตระหนักในการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย มีความรู้ความเข้าใจ มีความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากอุบัติเหตุ มีทักษะด้านการป้องกันภัยและระงับภัยต่างๆ ถูกต้องตามหลักวิชาการ เพื่อสร้างเครือข่ายอาสาสมัครไว้สำหรับสนับสนุนช่วยเหลือทางราชการ และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบทบาทร่วมกับกรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์ ทั้งนี้ทั้งสองหน่วยงานจะประสานความร่วมมือระหว่างกัน และจะให้การสนับสนุนดำเนินงานตลอดจนติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามบันทึกความเข้าใจให้เกิดประโยชน์สูงสุดในระยะต่อไป พร้อมกับได้ถ่ายภาพรวมกันไว้เป็นที่ระลึก ลงนามณสำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2567 นำเสนอข่าวโดยงานข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลป่าตาล สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงาน สวัสดีครับ